สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่น่ะรถใครน่ะ เอาออกได้แล้วนี่น่ะ
เฮ็ดงานจนข่อยสิเข้าจ้างแล้วนี่
น้องมอนรถใครน่ะ เอาออกได้แล้วนี่ เกะกะ เดี๋ยวแอดชายได้ยินบอกเอาอีกแล้ว เอารถใคร รถแอดแอนใช่ไหม
เจ้าสิให้ข่อยแล้วจังว่าอย่างนั้น
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ขุดต่อนะคะ
ลุงอีกตัวครับ
เต็มแม่ดูเอาเด้อ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็
เป็นไงแจ่มไหมซิมใหม่
วัดระดับอยู่นะคะ
แจ่มเลยโทรศัพท์ใหม่
เค เอฟ ซี ทิ้ง ไปบ้านม่วง
โอ้เหนื่อยเลย
วัดระดับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขุดร่องกันนะคะ
ซูมก็ง่าย
สูงก็ง่ายใช่ไหม
ง่ายมากง่ายแล้วก็ไม่ต้องหกนะจิ้มปึ๊บลงทีเดียวคือออกไว้แต่ไม่ใช้ไปเอาซิมใส่วันนี้
เมื่อวานเท เอฟ ซี หมดเลย
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวหมุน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 ไอ้ไอ้เม็ดมันน้อย
เดี๋ยวต้องเอาดินออกก่อนครับ
โอ้ยพี่ ไม่ว่าเนี่ยมันบ่ได้เลเซอร์บ่ผ่านตัวกูล้อแบบหัวหน้าเลย เอาระดับเนาะ ไป ยังอะไรนะ หนังเรื่องอะไรนะ หนังอาโนน่ะหนังอะไรนะ หนังอะไรนะฮิตอันนั้นนะ
คนเหล็กอ่ะ
ได้พี่ อะไรชื่อ โอ้ยเสียงหนังกว้างกูมีเนาะเสียงจุกนะ เฮ้ยกว้างคน
นุ่น ติดอยู่นุ่นเหรอ
เอาออกที่ยังชนขาชิดนะ จะว่าออกนี่เห็นบ่
ได้
กา
กา
กาดิ ขีดไปเนี่ยครับ
เดี๋ยวลองชูมือครับ
ข้างหลังเขาข้างนี้เขาก็สโลว์ลงอีกสอง
จับระดับก่อนนะคะ เอฟ ซี ก่อนที่จะทำร่องนะคะ
เดี๋ยวขีดซะก่อนขีดมัดกับมัดแน่นนะเนาะโอ้ย
อย่างเร็ว อย่างเร็ว
แน่ เอาอะไรไม่ใช่ ติดเสาด้วย
ติดเหล็ก
ติดเหล็กติดเหล็กเสาด้วยแหละ ยกออกเออ ไปเลย
อืม
น้องบอล ขีดลงสองเซนเด้อวันนี้เด้อ
ครับ
ลงไปสองเซนแบบที่ทำเมื่อกี้เนี่ย
ลงข้างไหนลงข้างหลังบ่
จากเส้นอีกสองเส้น
ลงหลังบ่
นั่งรถไหม เอารถไปให้
เออลองลองดูมันเป็นยังไง
เอาสองเซนเพราะแกจะทำลาดเอียงไปไง
มันมีปัญหาเรื่องซิมเรื่องเรื่องเน็ต
ย่านเจ้าแดด
ไปบ้านม่วงเขาก็แนะนำให้ดีร้านผม
เสียงอยู่ใส่เสียง
โอ้ยหกร้อยสู้สามร้อยไม่ได้นะคิดดูอ่ะ
ผู้ชายสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ดีไม่ต้อง ไวไฟ เลย
ปักปักตองตรงนั้น
โอ้น สาราผมเหรอครับ
คิดดูเฟื่องหลนแต่ตีห้าเก้าโมงยังไม่ได้สักคลิป
ทีนี้เห็นแล้วเห็นแนว ก็
อย่างเงี้ยปูนสำเร็จมาเทใช่ไหม ปูนสำเร็จมาเท
ครับ ต้มไว้อะ
นะ
ต้มไว้
ไม่ไหวขนาดนู้นยังปวดหลังเลย
ไม่ได้เทวันนี้ขุดเป็นแนวทางไว้ไปขุด บัง ไปขุด ไปขุด ผู้ชายนั่งดูผู้หญิงขุด
ยี่สิบห้าเส้น
มาใครมาขุดเป็นแนวให้
จอดรถครับ
เจ้าไหน
เอาเรียมนอกเด้อเรียมนอกเด้อ
เขาไปอีกครับ
ให้พี่ขุดอย่าไปบอกเขาผู้ชายขุดผู้หญิงผู้หญิงยืนดูก่อน
เรียมนอกเด้อ
เออเราต้องรู้เลย ขุดมั่ว
ผมเจาะนะครับ
ลบกับพี่เด้มันบ่ใส่เด้มันอยากใส่จ๊อบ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 
ยึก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 อยู่คนเดียว ยึกยึกอยู่คนเดียวนะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาขุดอีกนะคะ เอฟ ซี
เลี้ยงออกก่อน
จะไม่เอาเสือกเหรอ
ก็จะวางคานเหล็กนะคะ
แต่งเข้ามา
เอาดอก
อุ้ย ตึ้งตึ้ง
จะไปเอาจอบที่บ้านมาก่อน
เมื่อกี้เนี่ยมีสอง
ไปเอาจอบที่บ้าน
จะเอาไปก่อน
โอ้จอบคอยจะไปเอาจอบคอย
รู้แล้ว
พี่ออกไปข้างนอกประมาณสามสิบเซนพี่
ฮะ
สามสิบเซน
เพื่อนเพื่อนจะขายนี่
โอ้ยแกงกินดีกว่า
ย่างย่างขี่ขี่ง่ายเนาะ ย่างเข้าไปแก้ผู้อ่ะทั้งหมดเนาะ
แก้หยัง
แก้ผ้า
โอ้
เวลาขี่เนาะ ขี่ง่ายเนาะปวดขี้ก็นั่งปวดลงเลยเนาะ เวลาทำโคตรเหนื่อยเลย อะ
จนไม่อยากขี่คนละดิ
ก็ไม่อยากขี่
ย่างเฮ็ดจนไม่อยากขี่เลย เอาเอา
ได้เสียงเถอะเนาะทั้งนั้นเนาะ
เคยขี่ใส่แจ๊กเที่ยวไปเฮ็ดห้องน้ำเป็นงามโพดบ่กล้าขี่ใส่
โอ้
เคยเรียนไปเฮ็ดห้องน้ำมาโอ้ยมันเท่าไหร่
เป็นพะเลอ
วัดหลวงพ่อโตอยู่หุ่นนั่น
เป็นพะเลอ เขาไปอยากออกหรอ
เขานอนได้เวลาของน้ำไม่ไม่นะ บางที่ใหญ่ ห้องน้ำราคาสิบล้าน
เป็นเป็นอย่าง
งาม
เฮ็ดห้องน้ำราคาสิบล้าน เอาเข้าข้างในไหมพี่พี่แดงเอ้ยออกข้างนอกไหม
เอ๊ะเขาทำยังไงนะพี่คิดทำให้ดูหน่อย
อีกแล้วเหรอ
มามาพี่คิดทำให้ดูหน่อย
ใช่ใช่
อีกแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวถือกล้องให้เร็วมาทำให้ดูก่อนเร็ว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 
อย่าไปเรียกพี่ชิดดิตัวเองแก่ขนาดนั้นอย่าไปเรียกพี่ชิด
เขาพูดเล่นกันลุง
อีเบ๊ะนี่
เนี่ยเห็นไหม
จะตีนะแข้งหักเลย
เจ้าเฝ้าเฮ็ดนั่นเจ้าจะแล้วบ่เงื่อนเจ้า
ชายพี่ละมั้งเนี่ย
แกล้งเรียกเฉยๆจะได้ช่วยทำบ้าน
รุ่นเดียวกันกับลูกชายแล้วเหรอ ผมรุ่นเดียวกันลูกชายแล้วเหรอ
ทำให้แม่ดูหน่อยลูกนี่
เออ
โอ้ยมาลูกคิดมาลูกคิดมาทำให้แม่ดูหน่อยเร็ว
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเรียกพี่ชิดเนี่ย
โอ้ยไปซะ
นี่ขึ้นบันไดพิทางแล้ว
ยอม ตูดขาด
ตูดขาดรู้ แต่ไม่ปะไอ้ตะปูมันเกี่ยว
ขาดแล้วบอก
ขาดแล้วเหรอโอ้ตายแล้วใส่กางเกงในปะน่ะ
เห็นแต่เนื้อ
โอ้แสดงว่า แสดงว่านี่ไม่มีใครได้มีโอกาสใส่เห็นกางเกงในใช่ไหม
หนูเห็นหนู
ไม่ใส่
ดูดู
มันขาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตรงแค่ตะปูมันเกี่ยว
โอ้ยทำเหมือนคนปลูกมันมาก่อนเนี่ย
ใคร
ย่านั่นน่ะดาย่าไง
พี่แอนบอก
ดาย่า
พี่แอนสามสิบเส้นนะพี่แอนกว้าง
บอกเอาดินออกจากกองก่อน
เอาหนีก็ได้ปอน เอาหนีก็ได้
ใจแก้เชือกออก
เฮ้ยหันตูดให้พี่ชัยดู
แก้เชือกออก
อ่ะแก้เชือกออก
แก้เลยเราทำแนวแล้วแก้เลย
ได้แนวแล้ว
วัดดิ่งสะวัดดิ่งอีกเด้
เออแก้วก้อนโหลึกขนาดนี้จะมาวัดดิ่งอะไรโหยี่สิบเซนน่ะ
ลุงพลให้แก้ออก พี่ชัยยกเสื้อขึ้นทันที
เสียงดังอย่าเสียงดังนะ
บอกให้เอาออกก้อนเอาออกก่อนยังวัดดิ่งวัดดึงอยู่เลยนี่
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
แล้วก็ซับขาดสะดอกเชือกเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเอาจอบออกไม่ได้เดี๋ยวเอาจอบนะ
แค่นี้ตะกุยแล้วคุณยายเอามาเอา
เอาครับพูดไป
มันกลัวมันไกลเดี๋ยวเราต้องใส่ดินเข้าไปให้อ่าพุททีนี้โอ้โหทำแนวแล้ว
ขุดร่องวางคานนะคะทุกคน
เออผู้ใดเห็นให้มันนอกเลยเนาะ
ทำศาลา
บ้านอยู่ครับ
ส่วนใดของเพื่อนเรา
เขาทำอะไร
ทำสวนหย่อม
คนละเรื่องกันเลย
ติดไฟไฟง่ายไฟไฟ
ไม่ได้ของที่เราใช้มือ
ครับจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูป
อันนี้ฟันไว้เลย
ออกมาจะฟัน
ตกมาจากแม่โจ้โดยเฉพาะเลย แค่เดินผ่านแม่โจ้
มันจริงๆเนี่ยแหละ
ฟันอะไรออก
โอ้หันตูดอีกแล้ว
ทีพีทีพีสกินในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
นิดหน่อยก็เอา
สวัสดีค่ะ
โอ้คือตั้งไกลแท้
พูดให้แค่แบบพอรู้กันเข้าใจก็พอแล้ว
ฟันออกไหม
มีฟันไหนอยู่
ของเนินเนี่ยเนินเขาเนินยืนตรงเนิน
โอ้ยเขาเสียเขาติดไป
โกยไปไหนโกยนี่โกยนี่
เขาจะได้ป๋า
เห็นไหมนี่บอกโกยนอกนี่โกยใน
ไม่ไม่ไม่มันได้ระดับนู่นเลย
อ่ะสรุปแล้วนายเช็ด
เมื่อกี้รู้น้ำออกมาเนี่ย
เอาออก
ตัวนั้นไปโกยเข้าไป
เจ้าเสียงเบา
เข้าข้างในก็ได้พี่
เห็นว่าเจ้าเสื้อไปว่า
เออโกยข้างในดีแล้ว
ประมาณวันติดป๋าฝั่งในข้างนอกวันติดกออินบ็อก นอกมันกออินบ็อก
น้ำลงแป๊บเดียวอ่ะ
น้ำแช่กันไหมนะ
รถเด็กหญิงดาด้าไปด้วยแก้ร้อน
ไม่เป็นไรครับผมเป็นผู้ชายมีน้ำครับ
คือผู้ชายมีน้ำครับ โอ้กับมีน้ำมาทุกคนแต่ละ
บอบอบอผมถือถังคู่ผู้เดียวแม่
ไปข้างนอก
เจ้าถือจอบผมถือคู่ผมมีน้ำ
เออ
โคตรง่ายเลย
ถ้าง่ายให้ลูกกินกูคนเดียว เทปากกล้องแม่ปาก
แต่ว่าข้างหลังด้วยเด็กยิงดาด้าอยู่ข้างหลังเนี่ย รถเลยรถ
โอ้พี่ไก่ว่ามาใส่กระเหอะ ดินมันในน่ะมี
ใช่ใช่ใช่
ถ้าลูกจิ้มมานี่ นี่นี่ นี่เลย มานี่มานี่
โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนตี้นะต่อค่ะ เอฟ ซี
เอาคนละบาทสองบาท
อะไรลือจึกลือจึก อะไรลือจึก
ช่างห้องน้ำเจอกับช่างทำ ยูทูบ นะคะทุกคน
เฮ้ยเขาเอาดินมา
โอ้ไม่เอาตุ้ยเลย
ทำไปคนเดียวแล้วมาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ภาษาอังกฤษก็ว่าด้วยนี่
แอนเอาดินมาเลย ไปยืนในนี้ไปยืนในนี้
โอ้ยอย่างนี้นะมันคักนะหันซ้ำลงตรงๆมันนั่นนะนั้นมันคือหิน แม่มันละไปได้ไง
สุดยอดอีหลีเลยลูกผู้ชาย
เอฟ ซี ทุกท่านนะ ไปฝากกำลังใจให้กับทีมผู้ชายทุกท่านด้วยเด้อ
ส่งกำลังใจให้ผู้ชายด้วยค่ะ
ลุงจิมลุงจิมเดือดร้อน ลุงจิมเดือดร้อน
ให้น้องแอนตักขึ้นก่อน
น่ะไปชาแนลก็ยืนเบิ่งอยู่หันมาเนี่ย
สุดยอดอีหลีเลยวะ
ผมเสียมอยู่คอยปรับเสียมอยู่ครับ
เจ้าก็ แย่งกันของเขานี่เพราะว่าขายหน้าขายตาเนี่ย
เล่นเลียมอยู่ครับพ่อได้พี่ผู้ชายนั่นเนี่ยพี่
ผมเล่งเหลี่ยมอยู่เอาลงอีก
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่พี่ได้ออกอีกเลยว่ามันต้องสามสิบเส้นเลยขนาดถ้าอันนี้จะวันยี่สิบแล้วเนาะแต่มันจะกออิดบอกอีก
สิบห้า
กออิดบอกอีกหาเส้นเหรอ
สิบเจ็ดสิบสี่สองฝั่ง อุปกรณ์เจ็ดเส้น สิบสี่ยี่สิบสิบห้าสิบเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดเออสามสิบพอดี ฮะ
สามสิบ
แต่งงามๆเนี่ยมีกันเฮ็ดมันงามๆเนี่ยเนี่ยนะหาคนงามเถอะเดี๋ยวนี้
โอ้ผมโสดเด้อครับเด้อ
เฮ็ดหน้างานนี่ขี้ไล่เถอะโอ้ยเนาะ
ลุงก็ทำให้เขาหมดเลยไม่มีใครมานั่นแล้วบอกเขาหมดเลย ไอ้ชัยยังโสดอยู่ใช่ไหมไอ้ชัย
โสดครับโสด
เห็นไหม ไอ้ชิดนั่นแหละไม่โสด
หาเรื่องจัดแล้วมั้งเนี่ยสงสัยเนี่ย
ผมโสดผสมก็อยู่ผู้เดียว
ฮะ
โสดผสมก็อยู่ผู้เดียว ให้เข้าใจตรงกัน
เออเขาพูดดีไหม
อ่านเบี้ยวเข้าเบี้ยวออกเดี๋ยวไม่ได้เบิ้งตรงตรง
เฮ้ยพอบอกว่าโสดเปรี้ยวเลย
เออ
ไม่เบี้ยวยังไงให้ลุงดูสายตาทางนู้น
สายตาทางนู้น
นี่เลขมาใส่พี่เจ้าก็ได้พี่ เวลาขุดคานน่ะใช่น่ะ เจ้าก็เลขมาใส่ขีดเจ้าพี่แล้วไปเรื่อยนะเออ
แอนแฟมิลี่ทำงานอยู่ด้วย เอฟ ซี
จ้า
พี่โรมนะ เอฟ ซี
พี่ราวันเขาไม่รู้จักหรอกพี่รอมา
พี่ราวันชาแนล
ถูกต้อง
เอามาดีลุงพลกันเร็ว ดีลุงพลกันเร็ว
อันนี้ชัยชัยชาแนลนะ เอฟ ซี พี่แดงนะ พี่เจแฟมิลี่
ทำไมครับ
เดี๋ยวแต่งเองเดี๋ยวค่อยแต่งไม่ได้แต่งของเดี๋ยวค่อยแต่งเอา
อ๋อซื้อมาแล้วลูก
ดีแล้วเราซื้อจอมาเราจะได้ใช้งาน
เดี๋ยวแอนซื้อมาเอง
อีกอันอีกอันหนึ่งก็ให้
วันเกิดให้จอบ โอ้โห รักมากเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้
ก็วันเกิดให้จอบ
ไม่ใช่ โอโอให้วันเกิด โอเด้ไม่ใช่วันเกิดหนู
แล้วก็วันเกิดให้จอบ
ใช่
ก็คือให้ทำงานไง
ไม่ว่าจะฝากเขาไปซื้อ โอบอกว่าผมมอบให้เลยครับ
อ่ะเชิญแอน
อืม
โอ้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สิบหก นาที